นี่คือสภาพความสูงชันของดอยจอวาเลอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ที่มีนักท่องเที่ยวสาววัย 22 ปี พลัดตกลงไปและเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมา เช้าวันนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่เมย ทพ 3502 เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่เมย เจ้าหน้าที่ปภ.อบต.ท่าสองยาง และทีมกู้ชีพมูลนิธิเพชรเกษม พยายามโรยตัวลงไปตรวจจุดเกิดเหตุ เพื่อชันสูตรพลิกศพ และเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิต หลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาทีมกู้ชีพเดินทางไปถึงดอยจอวาเล ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมไปกางเต็นท์แต่ไม่สามารถลงไปเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตได้ เนื่องจากเป็นจุดสูงชันและเสี่ยงอันตราย ต่อมาเจ้าหน้าที่ทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวสโรชาวิจิตรปัญญา ชาวอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่เดินทางมาท่องเที่ยวและประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
ขนาดเจ้าหน้าที่ลงมากันเองเนี่ยยังอันตรายเลย เดี๋ยวมันจะพากันอันตรายกันหมด แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุซับซ้อนมันไม่คุ้ม